บเร็วสวัสดีครับเร็ว เนี่ยค่ะ ลองนั่งดู มันรู้สึกแบบน้องสามเดือนนะคะ มันรู้สึกว่าเบาะเนี่ยมันจะใหญ่ไปหน่อยนะ ยังยังยังทรงตัวไม่ค่อยได้นะ ก็ดีอยู่นะคะ แต่แบบน้องยังยังนั่งไม่ได้ไงคะ <laughs> ว้ายตลกอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เบี้ยวเบี้ยว <laughs> นิวครับเอ้ย เออนิวตาเอ ชอบไหม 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 ดีใจ ดีใจยังไง ดีใจดิ ดีใจสิ ชอบไหม ชอบไหม ชอบเบาะมังกรไหม ฮะ ชอบไหมมังกร นี่นี่มังกร นี่มังกร นี่มังกร <laughs> แบบนอนนั่งแล้วแบบเหมือนมันจะค่อมๆนิดนึงว่าน้องตัวเล็กอะ สามเดือนเอง เหมาะสำหรับน่าจะ ห้าหกเดือนขึ้นไปอะ <laughs> อะจริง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  เฮ้ เฮ้ มืดจังเลยนะเราอะมืดจังเลยนะเราอะอ่ะโอเคไหมลูกโอเคไหมได้ไหม โอเคไหมครับ ชอบไหม อืมชอบ ชอบ เอามัมมัมไหม เอาไหมมัมมัมไหม <laughs> ชอบไหม ชอบหรือเปล่า ขานะคะ อันนี้คือวางบนที่นอนนะ เพราะว่าลองวางลองวางบนพื้นดูแล้วมัน น้องยังนั่งไม่ได้แล้วขามันแบบไอ้นี่ไง ขามันขามันคดอ่ะ มันนั่งแล้วมันสิหัวซักลงอ่ะ แบบจะหัวทิ่มอะค่ะ นี่ <laughs> ก็โอเคอยู่นะคะ ก็บางทีก็วางไว้ก็เดี๋ยวแม่ไปทำนู่นนี่นั่นพอได้อยู่นะ จะได้ไม่ต้องแบบอุ้มไปตลอดเวลา <laughs> จะเอ๋ จะเอ๋หน่อยจะเอ๋หน่อย เมื่อกี้กินนมอยู่นะ เอาเขามานั่งอะ เอาเขาออกมานั่งอะกำลังกินนมอร่อยๆอยู่เลย บายบายหน่อย กำลัง กำลังแบบนี่ใหญ่เลย ดูดมือใหญ่เลยอะ กำลังดูดมือใหญ่เลยอะเดี๋ยวนี้ ดูดทุกวัน ดูดมือดูดนิ้ว กำลังหัดดูด บายบายก่อนลูกโอ้ยเดี๋ยวน้ำลายเต็มเลย บายบายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้มันเป็นแบบมันเป็นแบบอันอันติดนะ อันนี้นะ เนี่ยอันเป็นแบบนี้อะไรติดวะ ฝันเมื่อคืน โอ้ยสบายเลยทีเนี้ย อุ้ย ได้ที่สบายแล้วเออรู้จักนอนแล้วเออ ค่ะอันนี้ก็เอามาให้ดูแค่นี้เนาะ ว้ายสวัสดีครับ